เลขเคลียร์ล่างสูตรที่2วันที่16 ธันวา 66 สูตรใหม่ ให้พิจารณาดูเอาเองนะครับ จะมาหรือไม่มาก็ไม่รู้ เดี๋ยวอาจารย์เอามาให้ดู3สูตรนะ สำหรับคนที่ ใจอ่อนขวัญไม่ดี หรือปากหมาปากแมว ที่แนะแนวแล้วไม่ยอมฟังคอยที่จะ คอมเมนต์ ขัดจังหวะ หรือทำให้เสีย บรรยากาศนะครับขอร้องเถอะไปไกลๆเลย ไม่ต้องมาดูทำให้เพื่อนเสียบรรยากาศนะ คุณไม่ได้ช่วย หาอะไรเลยมีแต่คอมเมนต์เปรตๆมานะ ไปพ้นๆก็ไม่ต้องดูดูเฉพาะคนที่เขา อยากจะดูจริงๆครับ เขาฟังเขาก็ทำตามเขาก็ได้อยู่ อย่าให้เสียบรรยากาศเลย สูตรที่2นะ งวดที่1 681 658งวดที่2 7 9 2ออก4 7มา7งวดที่3 6 2 4 7ก็ ออก92มา2นักคนประเภทนี้มีอยู่เยอะจริงๆ ดูอย่างเดียว คอมเมนต์ก็ไม่สร้างสรรค์นะ80มา0ไอ้คนที่อยากจะช่วยนี่ก็คิดจนเครียดนะว่าจะวางแนวทางอะไร ให้ดูง่ายๆ เผื่อมันจะไปอย่างนั้นไปอย่างนี้ งวดที่5 570 655 ไอ้คนที่ดูอย่างเดียวเนี่ยก็ดีจริงๆนะดูแบบ เวลาใครคอมเมนต์มาอะไรนี่ ไม่เคยออกมาแสดงความคิดเห็นกับเขาเลยเนี่ย เอาเข้าไป สังคม73ก็ มา3วันที่7 792ออก99มา9นะงวดที่8 136 136ออก71งวดที่9 681ออก65งวดที่9 903ออก99มา9งวดที่11 570ออก09มา0งวดที่12 570ออก30มา0งวด13เดือน136ออก16มาครบ งวดที่14 792ออก62มา2งวดที่15 914ออก11งวดที่16 136ออก67 17 136ออก91มา1 18 469ออก46มา2ตัว วันที่19ได้136ออก66เบิ้ลบ่อยนะ วันที่20 469ออก44 21 681ออก63มา6งวด22 469ออก14มา4งวดที่23 914ออก91มา2ตัวด้วยนะ24 681ระวังนะครับ มาดีๆอยู่ ไม่มา ได้ หรือมาได้ เลขเคลียร์ล่างนะสูตรที่2แล้ว681นี่ชอบไหมครับ3สูตรนี่มันอาจจะมีสูตรที่หลุด1สูตรนะ นี่เป็นการวิเคราะห์ ไอ้ปากแมวนั่นยังอยู่ป่ะเนี่ย เดี๋ยวแขวะอีก681เดี๋ยวมีอีกสูตรครับเดี๋ยวอย่าเพิ่งตัดสินใจนะ คนเรานี่ถ้าโง่นี่คือมันจะ ไม่ค่อยได้ความรู้เท่าไหร่นะมันก็ได้น้อยนะมัวแต่แอนตี้อยู่ แต่ถ้าแกล้งโง่นี่มันจะได้เยอะนะ แต่ถ้าโง่แล้วอวดฉลาดมันไม่ค่อยได้หรอกครับนี่ พูดกันตามความจริงนะ คนเราถ้าแกล้งโง่แกล้งไม่รู้เรื่องเดี๋ยวคนอื่นก็จะพูดเรื่องนั้นเรื่องนี้ให้ฟังนะ แล้วก็จะ เก็บเป็นความรู้ไว้ได้เลยนะ แล้วก็เปรียบเทียบเอาว่าอันไหนจริงอันไหนไม่จริงมีสมองนี่คิดดิ แล้วก็ไตร่ตรองเปรียบเทียบ จากที่เคยประสบ พบเจอหรืออะไรก็แล้วแต่ อาจารย์ก็ไม่ได้เป็นผู้รู้แต่ว่าประสบการณ์ในการคำนวณในการทำนะ เคยช่วยคน รอดพ้นจากความจนมาได้เยอะแล้วนะ อาจารย์ไม่โอ้อวด ไม่ได้บอกกันตรงๆว่าล้านเปอร์เซ็นต์อย่างงู้นอย่างนี้แต่ว่าให้ดู เอาแล้วก็ พยายามที่จะบอกสะกิดว่า ถ้าเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นเหมือนเดิมนะระวัง จะเป็นอย่างงู้นอย่างนี้ บางคนก็กลับกลายเป็นว่าพูดมากขี้บ่นนะ อาจารย์ไม่ได้บ่นครับแต่ว่าเกิดจาก ความเป็นห่วง